สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน ร่วมกับสมาคมแผ่นวงจรพิมพ์ไทย และสมาคมแผ่นวงจรพิมพ์ฮ่องกง ประกาศยุทธศาสตร์ยกระดับอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงของประเทศไทย ผ่านเวทีแสดงสินค้าและบริการวงจรอิเล็กทรอนิกส์แห่งเอเชีย Thailand Electronics Circuit Asia หรือ THECA 2025 โดยมีเป้าหมายผลักดันไทยให้เป็นศูนย์กลางของห่วงโซ่อุปทาน Supply Chain ด้าน PCB และ Semiconductor แห่งภูมิภาคเอเชีย ประสานหน่วยงานภาครัฐ สถาบันวิจัย และภาคอุตสาหกรรม ดำเนินงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ งาน THECA 2025 มีกำหนดจัดขึ้นวันที่ 20-22 สิงหาคม 2568 ณ อาคาร EH 99-100 ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา กรุงเทพมหานคร
THECA 2025 ก็เป็นการจัดงาน THECA รอบที่ 2 นะครับ จากรอบแรกที่ปีที่แล้วเราทำแล้วก็ประสบความสำเร็จมากนะครับ ปีนี้เราขยายฮอลล์เป็น 2 ฮอลล์นะครับ เป็นฮอลล์99 และฮอลล์100 นะครับณศูนย์แสดงสินค้าไบเทคนะครับแห่งประเทศไทย ปีที่แล้วเราจะโฟกัสไปทางด้านแสดงสินค้ามากกว่าอย่างอื่น แต่ปีนี้เราโฟกัสไปที่ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าไม่ว่าจะเป็น business matching หรือว่าแม้แต่การสัมมนาเองก็ตาม การสัมมนารอบนี้เนี่ยมีมากกว่า 20 หัวข้อ แล้วก็เป็นสัมมนาเกี่ยวกับ อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ที่ advance ขึ้นไปนะครับ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับ packaging semiconductor หรือ IC package นะครับ ปีนี้ผมว่าครบทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าถ้าจะเป็นนักลงทุน หรือผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมเอง นักศึกษาหรือคนที่สนใจ โอกาสในการลงทุนของ industry นี้ผมว่าเป็นงานที่ครบทุกอย่างที่สามารถ มาดูได้นะครับ แล้วก็ให้ประโยชน์กับทุกคนครับผม partner ของ THECA เนี่ยที่สำคัญก็คือ BOI นะครับ BOI เนี่ยช่วยเราในหลาย ๆ เรื่อง ไม่ว่าจะการที่สามารถติดต่อกับ ผู้ผลิตชั้นนำต่างประเทศนะฮะอย่างที่ผมเรียนมีผู้ผลิตชั้นนำเนี่ยจากต่างประเทศมากกว่า 11 ประเทศทั่วโลกนะครับมาในงานนะครับ แล้วก็ แม้แต่ วงจรแผ่นพิมพ์นะครับฮ่องกงนะครับ HKPCA นะครับซึ่งก็เชิญ ลูกค้าแล้วก็ผู้ผลิตของทั้งจีนและฮ่องกงกับไต้หวันมาที่เมืองไทยด้วยนะครับผมว่า partner หลักๆ เราก็จะเป็น HKPCA BOI นะครับแล้วก็ สมาคม แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ทั่วโลกครับผมเชื่อว่า Ecosystem เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่จะทำให้ อุตสาหกรรม PCB ของบ้านเราเนี่ยเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับ การที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบตั้งแต่ต้นน้ำในราคาที่ถูกผลิตในเมืองไทย diversify มาจาก เมืองจีนนะครับ ซึ่งเป็น strategy ที่ China plus one อยู่แล้วนะครับ ถ้าเรามีวัตถุดิบเองในราคาถูก สามารถผลิตได้ในราคาถูกและส่งออกไปได้ ผมว่ามันจะทำให้ธุรกิจ PCB หรือ Advanced Electronics บ้านเราเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้อย่างยั่งยืนครับผม เรามี ความคาดหวังหลาย ๆ อย่างนะครับ คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การทำ business matching นะครับ ปีนี้เราก็มองว่าน่าจะมีการทำดีลมากกว่า 1,500 ดีลนะครับ แล้วก็เป็นตัวเงินมากกว่า 15,000 ล้านบาทนะครับ จริง ๆ ในหลาย ๆ มุมเราก็มีความคาดหวังต่าง ๆ กันไปนะครับ เราหวังว่าจะมีผู้ เยี่ยมชม นิทรรศการนะครับ งาน THECA เนี่ย มากกว่าปีที่แล้วมากกว่า 2 เท่านะครับ มี การทำ สัมมนานะครับ แล้วก็มีคนได้ความรู้จากการทำงาน สัมมนารอบนี้นะครับทำให้ประเทศไทยเนี่ยหนึ่งคือมีห่วงโซ่อุปทานนะครับที่ดีขึ้นนะครับ ชักชวนคนนะครับนักลงทุนต่างประเทศ ให้เข้ามาลงทุนในประเทศไทยเนี่ยได้มากขึ้นอีกนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยสำหรับผู้ที่มองเห็นนะครับโอกาสของธุรกิจนี้ ผมก็อยากให้ลองเข้ามาในงานนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาอาจารย์ หรือนักลงทุนเองก็ตามเนี่ยจะได้สิ่งที่ตัวเองเนี่ยต้องการจากงานนี้ครับผม จริงๆผมมองว่า ภาษีทรัมป์ 19%สำหรับประเทศไทยเนี่ย ผมมองเป็นมุมกลางๆนะครับ คือสามารถแข่งขันกับ คู่แข่งเราได้นะครับ แต่ไม่ได้ต่ำกว่าคู่แข่ง มากมากมายนะครับอย่างเช่น เวียดนามหรือว่าไต้หวันเองก็อยู่ประมาณ 19-20%นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าอาจจะไม่ใช่ตัวดึงดูด แต่ก็ไม่ใช่ ผลลัพธ์ในแง่ลบนะครับ เป็นกลางๆที่อาจจะไม่ได้ช่วยดึงดูดให้นักลงทุนมาเมืองไทย หรือไม่ได้ไล่นักลงทุนไปลงทุนที่ต่างประเทศครับผม เราถึงต้องมาเริ่มพัฒนานะครับห่วงโซ่อุปทานในเมืองไทยให้มากขึ้นนะครับ เพื่อให้cost ของบ้านเราเนี่ยต่ำกว่า cost ของประเทศอื่น เนื่องจากอย่างที่พูดไปแล้วนะครับ ภาษีทรัมป์เนี่ยไม่ได้เป็นแง่บวกนะครับ ผมว่าเป็นแต่ก็ไม่ได้เป็นแง่ลบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเราต้องพยายาม develop ห่วงโซ่อุปทานของประเทศไทยเนี่ยเกี่ยวกับ advanced electronics เนี่ยให้มากขึ้น เพื่อจะทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่ มีต้นทุนในการผลิตเนี่ยต่ำ และก็มีคุณภาพแรงงานเนี่ยสูงนะครับทำให้ประเทศไทยสามารถแข่งขันกับ ทั่วทั้งภูมิภาคได้ครับผม งาน THECA 2025 นะครับ วันที่ 20-22 สิงหาคมนะครับHall BH 99-100 นะครับณศูนย์แสดงสินค้าไบเทคกรุงเทพนะครับ ผมอยากให้ลองมานะครับ ผมว่าในทุกๆภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นนักศึกษานักธุรกิจ หรือนักลงทุนนะครับ หรือคน ที่เกี่ยวกับ อิเล็กทรอนิกส์เองก็ตาม ผมว่าทุกคนจะได้อะไรกลับไปไม่มากก็น้อยครับ ยังไงเชิญครับผม